สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตแก่คนไทยทุกช่วงวัยให้เข้าถึงบริการทางการศึกษาของรัฐและมีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชาติสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันมาสู่การปฏิบัติด้วยการสร้างการรับรู้สร้างองค์ความรู้ขับเคลื่อนการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมผลักดันให้เกิดชุมชนแห่งความดีงามสังคมแห่งความเสียสละทั้งเวลาพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาและจิตวิญญาณในการทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆยกย่องและเชิดชูความดีและคนดีเพื่อขยายผลให้เกิดแรงกระเพื่อมแก่สังคมในเชิงประจักษ์อันเป็นที่มาของการต่อยอดเพื่อขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากปีที่ผ่านมา การขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเพื่อปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันสำคัญของชาติส่งเสริมให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์มีความเข้าใจร่วมกันเกิดความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวได้อย่างปลอดภัยและมีจิตสาธารณะที่พร้อมอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมประกอบด้วย ห้า กิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักที่หนึ่ง การจัดอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.แก่ผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร และผู้เรียนกศน.หลักสูตร สอง วัน Kick Off เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ผลการดำเนินงานตลอดปี มีผู้เข้ารับการอบรมเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ กิจกรรมหลักที่สอง การประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงสู่ชุมชนให้เกิดเป็นรูปธรรม ผ่าน สี่ กิจกรรมการประกวดแบบเชิงชั้น ตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับกลุ่มจังหวัด และระดับภาค ภายใต้เงื่อนเวลาที่กำหนดตัดสินโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและประกาศผลการประกวดระดับประเทศในวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมที่หนึ่ง การประกวดชุมชนจิตอาสา เฟ้นหาชุมชนที่ส่งเสริมความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และปลูกฝัง สร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชน เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ และทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมที่เน้นทำได้จริง และขยายผล มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ มีการจัดประกวดระดับประเทศไปเมื่อบ่ายวันที่ สอง กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา โดยมีเจ้าของสถานที่เป็นเจ้าภาพในการจัด กิจกรรมที่สอง การแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรของนักศึกษาปัจจุบันของกศน.เพื่อสื่อให้รู้คุณค่าซาบซึ้งในบทเพลงพระราชนิพนธ์เผยแพร่พระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระผู้ทรงเป็นอัครศิลปินของปวงชนชาวไทยโดยมีการประกวดรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดประกวด กิจกรรมที่สาม การประกวดการจัดทำโครงงานจิตอาสาต้นแบบส่งเสริมให้นักศึกษาค้นคว้าหรือเรียนรู้โดยใช้กระบวนการแสวงหาความรู้และลงมือปฏิบัติตามความสนใจของกลุ่มลงมือทำเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงสรุปความรู้ได้ด้วยตนเองโดยการเขียนและนำเสนอโครงงานจิตอาสาที่ดีเด่นสามารถเป็นต้นแบบในการจัดกิจกรรมที่เน้นความคิดสร้างสรรค์มีแนวทางการดำเนินโครงงานผลผลิตผลลัพธ์ผลกระทบและประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชนให้เห็นอย่างชัดเจนโดยมีสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดประกวดระดับประเทศไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กิจกรรมที่สี่ การคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทต่อการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านจิตอาสาของหน่วยงานในสังกัดทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคตลอดจนหน่วยงานภายนอกจนประสบผลสำเร็จโดยมีฝ่ายพัฒนาบุคคลกลุ่มบริหารงานบุคคลและนิติการเป็นเจ้าภาพหลักในระดับประเทศตัดสินผลแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมหลักที่สาม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาระดับภาคเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติงานและร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะในพื้นที่ของแต่ละภาคระหว่างผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จากโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานของสำนักงานกศน.และอีกสองกิจกรรมหลักที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ กิจกรรมหลักที่สี่ จิตอาสาพัฒนาสธ.ในภาพของกระทรวงศึกษาธิการเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์และทำความสะอาดมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมหลักที่ห้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโดยหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จะร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยหัวใจชาวกศน.ทั้งแผ่นดิน ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมายาวนานด้วยความรักและสามัคคีของคนในชาติและบุญคุณของบูรพมหากษัตริย์ไทยที่เป็นต้นแบบแห่งการเสียสละ วัฒนธรรมและคุณงามความดีถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นส่วนหนึ่งในการธำรงความเป็นชาติตามพระปฐมบรมราชโองการที่ได้พระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทยไว้เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป โอกาสนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับการประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้